ยังยัง
ไหนดิ
เนี่ยครับบนอ่ะระวังกระโดดใส่ครับ
เห็นยังเห็นยังหมอเห็นยังครับหมอเห็นยัง
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ใต้ต้นไม้เนี่ยตรงตรงปลายไฟของเรา ระวัง
อ๋อ โอ้โหชัดเจน
ลุงเจอแล้วลุง เจอแล้วครับ โอ้จะค้างซะหน่อยไม่ได้ค้างเลย
เบาๆเบาๆออนไลน์
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวพี่ตีมาถ่ายนี่พี่ตีถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
ผมจะจับแล้ว
ซูมตรงเนี้ย
ตรงนี้
ดีไม่ก้มลงไป
อ่าโอเค
มาชวนจับดิยืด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 ต้นยืดยืด
อ่ายืดไว้ยืดไว้
ยืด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 
อ่าใจเย็นยืดไว้
ขุดด้วย ออกมาแล้ว
ยืดได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อ่าโอเค
หนังที่หนังติดฟันอยู่เลยอ่ะ
ต้องให้ถึงมือพี่โยเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
กลัวบารมีพี่โยรีบออกมา
เฮ้ยจริงอ่ะ
มอบตัวโดยละม่อม
แล้วตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้ต้องจับแยก
เอาหมอครับหมอว่าไงครับ
เอาภาพนิ่งอ่ะ ไปนี่ก็ นี่ก็เป็นขนาดไซส์ นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่อยู่เนี่ย
โอ้ยได้ครับสามเมตรกว่าใช่ครับ
ก็ใกล้เคียงกับ ตัวที่อยู่ในคลิปที่กัดเจ้าหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เรา ที่เราตัดสินใจว่าในช่วงตอนเย็น ตลอดตรงกลางคืนเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เราสันนิษฐานว่าเขาจะออกมาซึ่ง ก็เป็นเวลานั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืองูที่น่าจะเป็นตัวที่กัดเจ้าหน้าที่แล้วก็เราก็ rescue ไว้ เดี๋ยวเราก็คงจะมาตรวจสุขภาพแล้วก็ดูแลแล้วก็นำส่งต่อ
อ๋อมัน
แล้วก็พิจารณาเรื่องของการปล่อยคืนธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไป นะครับ
หมอสามเมตรกว่า ได้สามเมตรไม่ถึงกลางนะครับได้ครับกูดด้วย
น่าจะเป็นตัวที่ที่กับเจ้าหน้าที่สองสอง
น่าจะใช่เพราะมันยังจับไม่ได้นะครับหมอ
ครับ
น่าจะตัวนี้แหละครับมันขึ้นขึ้นลงลง
แล้วก็ไซส์ก็ใกล้เคียงกัน
เพราะว่าอยู่ในจุดจุดที่ถูกกัก
จุดเนี้ยเมื่อคืนเมื่อเช้าก็อยู่ตรงนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ฝากประชาชนทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ถูกงูกัดก็ขอให้บาดแผลหายไวๆ นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลสุขภาพแล้วก็ประชาชนผู้อยู่ทั่วไปก็ หมั่นตรวจตราหมั่นอย่าทำบ้านให้รกหมั่นอย่าทำให้ มีพื้นที่ที่เป็นแหล่งที่อยู่หรือล่อให้สัตว์เหยื่อของงูเหล่านี้ เข้าไปหานะครับทุกคนก็จะปลอดภัยได้แล้วก็ท้ายที่สุด ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปจับเองอย่าไปเข้าใกล้ ให้โทรแจ้งสายด่วนหนึ่งสามหกสองกรมอุทยานหรือสายด่วนอะไรพี่โย
หนึ่งเก้าเก้าครับผม
หนึ่งเก้าเก้า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็มีชุดกู้ภัยในแต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะครับสามารถประสานงานสามารถแจ้งเหตุได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ถือว่าเสร็จภารกิจ นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสะบัดหรือกระชากเนี่ยก็จะทำให้แผลมันเวอะหวะขึ้น นะครับ
มันมันซ่อนอยู่กันเนื้อเยื่อเนี่ยเอาเนี่ยละไม้เนี่ยรูดรูดก็ได้รูดรูดกับเหงือกข้างบนเนี่ยตอน เนี่ยแต่รูดกับเหงือกรูดขึ้นรูดลงตอนรูดขึ้นรูดลง อ่าอย่างเงี้ยแหละจะรู้ ไม่ใช่ซ่อน
อ๋อแล้วมันมีขาดล่าง อยู่ไหนกันแน่วะ
ไม่งงแล้วพี่
มันมีเดือยมันมี
เดี๋ยวไงเดี๋ยวไง
มันเขี้ยวมันแล้ว
มังทีสู มังที่สู
มันย่ามเขาเรียกเขาเรียกมันย่ามเขี้ยวมันนะ
ย่ามเที่ยวแล้วย่ามเที่ยวนี่ บอกไอ้คนที่สองเว้ยคนที่สอง พร้อมครับมา ต้นปล่อยกันเลย
จบ
จบครับปิดอ่าโอเคปิดตำนานเลยครับ
แบบไม่เจ็บ เราไม่เจ็บ เราไม่เจ็บ มันก็ไม่เจ็บ มันก็ไม่เจ็บ